เรียนท่านประธานครับผมมานพคีรีภูวดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเก้าไกลสัส่วนชาติพันธุ์นะครับท่านประธานครับต้องขอบคุณนะครับกรรมธิการวิสามานพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นลอองขนาดเล็กนะครับพีเอ็มสองจุดห้าอย่างเป็นระบบผมดูรายงานแล้วครับท่านประธานครับต้องชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นรายงานที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยครับท่านประธานครับในเนื้อหา ในประเด็นเรื่องของสาเหตุค่า่คาฝุ่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าครับท่านประธานครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้วเป็นรายงานที่ค่อนข้างที่จะจะดีมากเลยครับท่านประธานครับในส่วนพื้นที่ป่าเนี่ยท่านประธานครับเนื่องจากว่าลักษณะป่าในในพื้นที่ป่าบ้านเราเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณ9จงังหวัดนะครับก็ตั้งแต่ตาก เชียงรายเชียงใหม่แล้วเนี่ยเก้าจังหวัดใน,นทุกปีเลยนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยงานราชการและมีการบูรณาการและทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณกรุมพามีนาเนะครับก็จะเป็นประเด็นเถียงกันนะครับโต้แย้งกันและที่สําคัญก็คือผลกระทบเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจอันนี้ผมคิดว่าน,นี้โดยรวมสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าข้อเสนอที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปครับท่านประธานครับก็คือเรื่องของ การบริหารโดยการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะครับหน่วยงานที่คณะกรรมการบริการบอกไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องที่ท้องถิ่นกรมนั้นกรมนี้จะต้องทําอะไรผมว,ว่าเป็นข้อเสนอที่ดีแต่เวลาไปทํางานจริงๆพื้นที่มันไม่ได้แยกออกให้คนไหนรับผิดชอบว่าจะต้องทาเรื่องใดไฟป่าไม่เคยแยกนะครับว่าจะอยู่กรมไหนจะอยู่หมู่บ้านไหนนะครับเพราะฉนั้นคือนี่อันนี้เป็นเรื่องสําคัญนะครับท่านประธานฮะ มันไม่เคยแยกเลยนะครบไฟมันจะลามมาจากเขตอุทยานหรือป่าสงวนหรือว่านอกเขตป่าหรือในในพื้นที่ไร่เพราะนั้นการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งโดยใช้หน่วยนิเวศไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายลุ่มน้ำเขตยุทยานภูมินิเวศทังนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ที่หนึ่งแสนไร่สองแสนไร่เป็นล้านไร่ก็แล้วแต่ต้องใช้หน่วยพื้นที่และค่อยเอาหน่วยงานที่อยู่ในรายงานของกรรมธิการเนี่ยนะครับไปจัดองค์กรว่าในพื้นที่ในนิเวศนี้ มันจะจัดองค์กรกันยังไงเพราะแต่ละหน่วยงานเนี่ยถือกลายคน,คนละฉบับถืองบประมาณคนละตัวนะครับเทคโนโลยีคนละอย่างอันนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมในรายงานว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจําเป็นที่จะต้องจะต้องออกแบบให้ศูนย์ตัดสินใจมาอยู่ที่พื้นที่จริงๆครับท่านประธานครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสา,สาเหตุสาเหตุที่ท่านกรรมธิการได้รายงานว่าปัญหาไฟป่าเกิดจากการหาของป่าผมถือว่าประเด็นเนี้ย ทุกคนสรุปอย่างนี้เลยแต่ว่าในความคิดของผมเท่าที่ผมอยู่กับไฟป่าเนี่ยเป็นการสังเคราะห์สังเหตุที่แบบไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเวลาเจ้าหน้าที่รายงานก็รายงานหาของป่าวิถีวัฒนธรรมของพวกเรามันไม่สามมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องการล่าสัตว์หาของป่าเพื่อดำรง,งชีพแล้วนะฮะล่าสัตว์อะไรครับมีลูกปิงปองอยู่ในเขตป่าล่าสัตว์อะไรครับมันมีมีระบบวงจรไฟฟ้าที่จะเป็นจุดประทุในป่าเป็นจุดจุดเหมือนเป็นคนวาง สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับถ้าเราไม่เอาพื้นที่ไปตัวตั้งเนี่ยประเด็นความขัดแย้งประเด็นการไม่บูรณาการการันประเด็นการสนับสนุนงบประมาณที่มันเหลื่อมล้ำกันแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันผมว่าอันนี้เป็นสาเหตุลึกๆที่จะอธิบายคราว่าเกิดจากกันหาของป่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะเพิ่มเติมให้คณะกรรมาการทำอย่างไรให้การใช้หน่วยพื้นที่หรือพื้นที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามา ออกแบบคือมันต้องออกแบบองค์กรใหม่อะองค์กรใหม่ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคําสั่งนายกคําสั่งผู้ว่าหรือระเบียบอะไรก็ได้ครับมันไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพียงแต่ว่าช่วงในระยะเวลา3าสเดือนนี้ขอให้หน่วยนี้ประสานงานขอให้หน่วยนี้ทํางานขอให้บูรณาการผมยกตัวอย่างพื้นที่ประมาณสักสามแสนไร่ที่ผมเคยทํางานนี่จังหวัดภาคเหนือนะฮะมีตั้งแต่สว่วนราชการหน่วยงานภายนอกท้องที่ท้องถิน่น แล้วมีหน่วยบริหารแล้วว่าใครจะดูแลใครจะใครมีทรัพยากรอะไรใครมีศักยาภาพอะไรใครจะดูแลพื้นที่ตรงไหนถึงอะไรพื้นที่ไหนไม่มีปัญหาก็วิ่งมาสนับสนุนกลุ่มนี้นะครับส,สุดท้ายครับ,บท่านประธานผมขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆอย่างนี้ครับผมเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตเพิ่มเติมหนึงหลักการมันก็มีแค่หนีไม่พ้นแค่3าเรื่องครับ,บท่านประธานหนึ่งคือเราจะใช้ความรู้และเทคโนโลยีคืออะไรมันมีเทคโนโลยีความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์และเป็นภายนอกและเป็นความรู้ที่ เป็นของของเป็นเรื่องของพื้นที่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญนะครับความรู้เทคโนโลยีเนี่ยมันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่คือความรู้อะไรเทคโนโลยีอะไรที่เหมาะสมกับวิธีการจัดก,การแบบนี้อันที่สองคือระบบบริหารจาัดก,การครับท่านประธานซึ่งผมได้พูดไปแล้วระบบบริหารจาัดก,การที่ผ่านมาก็คือก็สั่งการลงไปมีผู้หลักผู้ใหญ่วิ่งไปทีหนึ่งไฟก็เกิดทีหนึ่งหรือไฟก็หายไปทีหนึ่งระบบตัดสินใจในการแก้ปัญหา มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบนิเวศป่าครับท่านประธานครับหลังรอยสุเทพที่ไฟไหม้ขึ้นมาผมถามว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นคนหาของป่าเหรอครับไฟไม่เข้ามากี่ปีสะสมเชื้อเพลิงเท่าไหร่ไอความรู้ที่เราจะเอาใบไม้ออกเชื้อเพลิงออกเพื่อมาจะทําเป็นปุ๋ยก็ดีทําอย่างอื่นก็ดีนะฮะเชื้อเพลิงมันสะสมเปสิบสิบปีผมเคยทดลองนะครับพอปีเองควบคุมไม่ขีดไฟไม่ได้ครับไม่รู้ใครไปจุดไม่รู้ความขัดแย้งคืออะไร ต้นไม้ตายหมดกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นเพราะฉนั้นไอ้ความรู้ไอก้กลไกไอ้หน่วยงานที่ต้องจัดก,การเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจครับเราต้องประเมินไม่ใช่แค่ PM นะครับต้องประเมินว่าไอ้ตัวนี้เวศท,ที่เมื่อไฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรทางเลือกที่ดีทางเลือกที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรผมว่านี้เป็นเรื่องสําคัญฮะเรื่องสุดท้ายคับท่านประธานคือเรื่องระบบสนับสนุนผมเข้าใจว่ามันมีการสนับสนุนเปซสปะ ถ้าดูจากแผนงบประมาณของสุรราชการนะครับผมเข้าใจว่าตั้งแต่เกิดไฟป่าหมอกควันตั้งแต่ปีห้า0 6 3หกหกสาจะเข้าในปีนี้แล้วเนี่ยครับใช้งบประมาณหลายหมื่นล้านนะครับแต่ละหน่วยงานก็ตั้งครับตั้งแต่กระทรวงกรเกษตรนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงแต่ละกระทรวงก็ตั้งไปนะครับแต่ละคนแยกกนทถามครับไม่รู้ว่ามันไปตอบโจทย์ร่วมกันหรือไม่อันนี้ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ระบบสนับสนุนที่เอาพื้นที่ไปตัวตั้งและพื้นที่ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ว่าการจัดก,การกรณีค้าฝุ่นที่เกิดจากในป่าเนี่ยตำบลน,นี้อำเภอเนี้ยพื้นที่อุทยานเนี้ยมีแผนอยู่ประมาณ3-4มสี่เรื่องหนึ่งป้องกันสองก็คือว่าจากการเชื้อเพลิงหรือไม่ให้เกิดหรืออื่นๆแล้วแต่แต่และพื้นที่หน่วยงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ลงไปสนับสนุนแผนภายใต้พื้นที่บริบทนั้นๆเนี่ยคิว่าจะดีที่ผ่านมาผมคิดว่าไอคนที่จะไปทําปุ๋ยก็ทาไปนะครับแล้วไม่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่มันเกิดฮอสปอตด้วยนะครับก็ไปทําที่ไหนไม่รู้นะครับไอคนที่จะสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็ไปลงไม,ไม่ไม่ตรงจุดนะครับประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับผมเนื่องจากว่ามีการอภิปรายแค่หนึ่งคน,นครับท่านประธานขออนุญาตเวลาอีกนิดเดียวนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือถ้าจะดูเรื่องของอุปกรณ์และเทคโนโลยีนะครับถ้าการรมธิการถ้าจะไปดูสถานีควบคุมไฟป่านะครับก,ก็จะเห็นนะครับเห็นอยู่แล้วคือกระบอกกระติกน้ำที่คนทางเหนือเรียกว่าโบโดโบโดนะครับเอามาทุกปีก็ชาวบ้านบอกว่ามันไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเอาพอแล้วเอาอยาอื่นได้ไหมเอาเป็นกองทุนได้ไหมซึ่งในรายงานของกรรมธิการเขียนไว้ต้องทําเป็นกองทุน บางปีมันไม่มีไฟป่าครับจะเอาอุปกรณ์มาทําไมครับประเด็นที่สองคือไม้ตบไฟครับไม้ตบไฟที่เป็นหนาๆน,นะครับท่านประธานเดินขึ้นป่าซึ่งความชันประมาณ50-60ิบสิบสลบหกสินี่นะครับแบกข้าวสารแบกอาหารมันก็หนักแล้วครับถ้าเอาไม้ตบไฟขึ้นไปนครับผมคิดว่าไอท้ทคโนโลยีบางตัวเนี่ยต้องให้ประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ในดับพ้ที่กําหนดว่า ต้องการเทีโลยีแบบไหนต้องการเครื่องหมายเครื่องมือแบบไหนไม่ใช่สั่งมาจากสั่งซื้อมาจากระบบส่วนกลางแล้วก็ส่งลงมาครับท่านประธานครับสุดท้ายจริงๆครับท่านประธานครับเพื่อการแก้ปัญหาเรื่องนี้ทําอย่างไรความทับซ้อนของความรับผิดชอบตามกฎหมายและหน้าที่ของหน่วยงานเนี่ยให้มาบูรณาการในพื้นที่ร่วมกันผมนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเป็นคําสั่งของนายกหรืออะไรก็ตามแต่ว่าใช้หน่วยพื้นที่เป็นตัวตั้งทรัพยากรทั้งบุคคล ทรัพยากรทั้งงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือความรู้เนี่ยให้ทุ่มลงไปทีละจุดทีละจุดไม่ต้องกระจายกระจายแบบนี้ถ้าเราทําแล้วเราจะมีตัวชี้วัดและเกิดผลสําเร็จครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ